ฟังพระคุณเจ้า ก็เทศอานิสงส์หนึ่งกันในวันพรุ่งนี้นะครับประมาณเที่ยงเที่ยงก็พี่น้องจะมาฟังอานิสงส์ก็ขอเชิญเลยนะครับวันพรุ่งนี้นะเทศอานิสงส์เสร็จแล้วก็ จะได้มาติกาบังสกุลแล้วก็ทอดผ้า เรียบร้อยแล้วก็จะได้เคลื่อนศพไปนะครับก็ เพราะว่าวันพรุ่งนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะทำไปที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับวางดอกไม้จันทร์ก็วางไปที่นี่พี่น้องที่จะวางดอกไม้จันทร์นะครับเรา ข้าพเจ้า ได้กระทำขึ้นในครั้งนี้จงไปถึงนายเด่นชัยเจนพนัสผู้วายชนแล้วด้วยเถิด อ้าวในเมื่อเสร็จพิธีแล้วเราก็ กราบลาพระคุณเจ้าโดยพร้อมเพรียงกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับก็เป็นว่าเสร็จพิธีแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กินข้าวกินปลาก็เตรียมมากินข้าวกินปลาเด้อ